เย็นหนาว แล้วก็คนข้างหลัง ไม่ไหวแล้วต้องห่มผ้า สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านวันนี้มาพบกัน กับช่องรถตู้เมืองย่านะครับ วันนี้จะพาไปทดสอบประสิทธิภาพของแอร์เคลื่อนที่ทั้ง2รุ่นนะครับแล้วก็ให้ดู กายภาพภายนอกแล้วก็จำนวน BTU ของแต่ละรุ่นแล้วก็จะมาลอง ทดสอบในภาคสนามจริงๆนะครับว่า ทำอุณหภูมิอยู่ในรถตู้เนี่ยครับ ว่าจะทำอุณหภูมิ ใช้เวลาเท่าไหร่นะครับระหว่าง แอร์ 12,000 BTU กับ แอร์ 9,000 BTU วันนี้ต้องมาติดตามพลาดไม่ได้สำหรับ ท่านที่ สนใจอยากจะเอาแอร์เคลื่อนที่ติดไว้บนรถแต่ในสำหรับวันนี้นะครับผมจะไม่ใช้พลังงานจากแบตเตอรี่บนรถนะครับผมจะใช้พลังงานจากข้างนอกอย่างเช่นเราไปแคมป์ที่ไหนเดี๋ยวนี้เขาจะมีจุด ให้เราเสียบปลั๊กไม่จำเป็นที่ต้องซื้อแบตเตอรี่แพงๆนะครับเวลารถวิ่งไปก็ใช้แอร์บนรถ2ตัวเนี่ยผมคัดมาพิเศษเพราะว่าผมได้ลองมาประมาณ5ตัวแล้วนะครับผมได้ทำการทดลองมาหลายตัววันนี้จะคัดมาแต่ตัวที่แบบน่าสนใจที่สุดสำหรับ เอาไปทำแคมเปอร์เพราะฉะนั้นวันนี้จะพลาดไม่ได้เด็ดขาดอันนี้ผมคัดมาแล้วเพราะว่าผมลองเสียเงินไปให้ท่านผู้ชม มาดูผมคัดทุกอย่างมาให้ท่านผู้ชมแล้ววันนี้มี2ตัวเจ๋งๆราคาไม่แพงหมื่นต้นๆนะ วันนี้เราจะพาไปดูกันเลย ทดสอบภาคสนามปฏิบัติจริงๆให้ดูกันแบบจะจะ สำหรับแฟนรายการรถตู้เมืองย่าโดยเฉพาะไปตามมาเลย วู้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  วู้วู้ วู้ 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 และนี่ ก็เป็น แอร์ 12,000 BTU ทางด้านกายภาพก็ จะประมาณนี้นะครับเป็นช่องให้ลมออกมา สำหรับ แอร์ตัวนี้ 12,000 BTU ตัวนี้หน้าก็จะกว้างประมาณนี้นะครับ แล้วก็ ไม่มีระบบสวิงนะครับ แต่เป็น 12,000 BTU ยี่ห้อก็ตามนี้เลยสเปคก็ เขียนไว้ว่า 12,000 BTU นะครับแล้วก็ใช้กำลังไฟ 1,200 วัตต์ แล้วก็รายละเอียดปลีกย่อยก็ผมขอข้ามไปก่อนนะครับ ทีนี้มาดูแผงด้านหลังนะครับ แผงคอยเย็นใช่ แผงคอยร้อนแล้วก็แผงคอยเย็นผมก็ไม่รู้ว่าตรงไหนมันร้อนตรงไหนมันเย็นผมว่าน่าจะข้างบนเย็นข้างล่างน่าจะร้อน นะครับ น่าจะผมก็ ไม่ค่อยมีความรู้เรื่องแอร์นะครับแต่ก็ให้ดูกายภาพภายนอกนะครับ สำหรับแอร์ตัวที่หนึ่งที่เราจะมาทดลองวันนี้นะครับ ประมาณนี้เลย นะ ตัวใหญ่แข็งแรงบึกบึน โอเค ครับแล้วอีกตัวหนึ่งก็เป็นแอร์เคลื่อนที่ ขนาด 9,000 BTU นะครับ ส่วน แผงลมเย็นก็จะออกมาทางด้านนี้ก็จะ มีขนาด ต่างกับรุ่น เมื่อสักครู่นะครับเพราะว่า ตรงนี้ จะบางกว่าเมื่อเปรียบเทียบนะครับให้ดูนะครับ ตรงนี้จะ ผมก็ไม่ได้มีไม้บรรทัดมานะครับน่าจะประมาณ2คืบนะครับ2คืบ ตัวนี้ ประมาณคืบหนึ่งนะฮะ ประมาณคืบหนึ่ง 9,000 BTU ตัวนี้นะครับพอดีว่ามันเลื่อนยากก็เลยไม่ให้ไปดูตรงสเปคเยอะ ตรงนี้ก็จะเป็นคอยร้อนคอยเย็นก็อยู่ทางด้านข้าง วันนี้เราจะมา VS กันนะครับระหว่างเจ้าสองตัวนี้แล้ว อีกโจทย์หนึ่งก็คือมันจะต้องเข้ากับ รถได้อย่างเหมาะสมแล้วก็ลงตัวด้วยนะครับ คือ รักพี่ก็เสียดายน้องนะครับนะเพราะว่า ตัวนี้ก็โอ้โหดูจะเย็นมากเลยแล้วก็ตัวใหญ่แข็งแรงบึกบึนแต่ว่า พื้นที่ที่มันจะเข้าไปในรถมันก็ การติดตั้งอะไรมันก็ลำบากนิดนึง สำหรับวันนี้ผมก็ใช้แอร์ท่อเดียวนะครับ จะไม่ใช้2ท่อนะครับใช้ท่อเดียวปล่อยลมร้อนออกจากฝั่งนี้ ออกยังหน้าต่าง นอกรถตรงนี้นะครับ จะใช้ ท่อระบายลมร้อนออกจาก แอร์แล้วก็ ออกหน้าต่างนอกรถ เหมือนกันทั้งสองรุ่นนะครับ จะใช้วิธีเดียวกันจะใช้เพราะว่าท่อลมมีขนาดเดียวกันเดี๋ยวพาไปดูด้านนอกนะครับ นี่ครับ ท่อลมก็จะออกมาฝั่งทางด้านนี้อันนี้ผมก็ DIY เองอย่างง่ายๆนะครับยังทำไม่เสร็จด้วยนะครับ อ่ะ เดี๋ยวมาดูกัน ว่าผลจะออกมาเป็นยังไง สำหรับ ตอนนี้เราก็มี เครื่องจับเวลาเรียบร้อยแล้วก็อุณหภูมิด้านในมันอยู่ที่ 26.6 องศานะครับ หน้าหนาวประเทศไทยนะครับ แล้วอุณหภูมิของ เครื่องทำความเย็นหรือแอร์เคลื่อนที่เราเนี่ยตอนนี้มันอยู่ที่ 27 องศา มันก็เลยไม่ทำงานนะครับ ผมก็เลยจะต้องตั้งเป็น 24 องศานะครับแล้วก็มาเริ่มจับเวลาแล้วก็ดูว่าใช้เวลาเท่าไหร่นะครับ ถึงแอร์ตัดแล้วก็ จะตรงองศาจะตรงกันไหมลองมาดูกันนะครับ ผมเริ่มเลยนะครับ 24 ตอนนี้แอร์ทำงานแล้วครับจับเวลาเลยครับ จับเวลาแล้วนะครับ ตอนแอร์ทำงานก็จะมีเสียงประมาณนี้นะครับเพื่อนๆก็ ลองฟังดู เปรียบเทียบกันระหว่าง2ตัวนี้ด้วยนะครับ ผมก็ไม่มีเครื่องวัดองศาเดซิเบล ตอนนี้ ผ่านไป1 นาทีครึ่งแล้วนะครับ อุณหภูมิก็ยัง 26.6 นะครับ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆมาดูกันที่ 3 นาทีนะครับ ว่า แอร์จะ 12,000 BTU ตัวเนี้ยจะถึงไหนนะครับว่าความจะทำไต่ระดับความเย็นได้ถึงไหนนะครับ ผ่าน2 นาทีไปแล้วนะครับ อุณหภูมิยังอยู่เท่าเดิมครับด้านหลังแต่ด้านหน้าเย็นแล้วนะครับแต่ด้านที่แอร์หันหน้าไปนี่คือเย็นเย็นมากแล้วครับ เย็นจนหนาวแล้ว <laughs> ตอนนี้จะเห็นได้ว่าผ่านไป2 นาที 16 วินาที เทอร์โมมิเตอร์เริ่มลงแล้วนะครับ 26.5 นะครับ 26.5 นะครับในขณะที่แอร์ตั้งไว้ที่24 องศานะครับ แอร์ตั้งไว้ที่ 24 องศา แต่คนข้างในรู้สึกว่าหนาวมากเลยนะครับ ถ้าด้านหน้าแอร์คงต้องห่มผ้านะครับ แต่ตอนนี้อยู่ด้านหลังแอร์ก็รู้สึกว่าหนาว ข้างหลังผมอยู่ไม่ได้แล้วครับต้องห่มผ้าแล้วครับ อยู่ไม่ได้แล้วครับหนาวมากหนาวจริง โอ้ย หนาว
คนเขาโอเคมาก
หนาวมาก ชนิดว่าคนข้างหลังต้องบ่นเลยนะครับหนาวจริงๆหนาวจริงๆไม่ได้โม้จริงๆนะครับ อุณหภูมิลดลงเหลือ 26.1 นะครับตอนนี้ด้านหลังแอร์นะครับผมไม่อยากออกมาด้านหน้าเพราะว่าด้านหน้ายังไงมันก็เย็นอยู่แล้วนะครับ ผ่านไป5นาทีแล้วนะครับ หนาวไหมแม่
อ้าวมาก
หนาวมากหนาวจนต้องห่มผ้า หนาว
เย็นมาก
หนาวบอกว่าเย็นจริงๆเลยนะ เย็นจริงๆ ก็ยังสนุกสนานตื่นเต้นอยู่นะครับตอนนี้อุณหภูมิลดอีกแล้วนะครับเหลือ 25.9 องศาด้านหลังแอร์นะครับ ผ่านไป6นาทีครึ่ง โอ้โห หนาวครับด้านหลังหนาว หนาว หนาวอยู่ไม่ได้เลย ต้องห่มผ้านะครับนี่ผมเปิดกระดกแอร์ขึ้นไป ข้างบนเรียบร้อยแล้ว หนาวหนาวจริงๆ เอาลดลงมาอีกครับเหลือ 25.8 นะครับ รู้สึกว่าจะ น่าจะเพิ่มขึ้นไปนะ 24 เหมือนจะไม่ไหวจริงๆผ่านไป7นาทีนะครับ24เอาผม เพิ่มให้เป็น25องศานะครับว่าแอร์ตัดนะครับ25องศา เพราะว่าด้านหลังเนี่ยเดี๋ยวอุณหภูมิก็จะค่อยๆลงเรื่อยๆนะครับ เพราะว่ายังมีความเย็นยังแผ่มาไม่ถึงด้านหลัง ตอนนี้ผมตั้งไว้25พอไม่ไหวจริงๆครับมันหนาวนะครับ โอเคนะครับสรุปดีไหม สรุปเนาะ สรุปได้ไหมวัน
ยัง
มันหนาว ผ่านไปประมาณ7นาทีครึ่งนะครับ แอร์ 12,000 BTU นะครับ ตั้งไว้ที่ประมาณ25องศานะครับ25องศานะครับตอนแรกตั้งไว้ที่26 24ตอนแรกตั้งไว้ที่24องศาแต่ไม่ไหวมันหนาวนะฮะ ไม่ไหว ก็เลย ตั้งไว้ที่25แล้วก็ใช้เวลาประมาณ8นาทีวันตอนนี้8นาทีตอนต้นรายการนะครับ ประมาณนั้นใช่หรือเปล่าเนาะไม่ได้จดไว้ ตอนนี้เหลือ 25.6 องศานะครับ ความชื้นสัมผัสอยู่ที่52นะครับ โอเคเราก็ได้ค่าเรียบร้อยแล้วครับ ใช้เวลาประมาณ8นาทีลดลงเหลืออยู่ที่ 25.6 นะครับในขณะที่ แอร์อยู่ที่ 25 องศาโอเคจบการทดลองสำหรับตัวแรก ต่อไปเราจะมาทดลอง ตัว 9,000 BTU ตัวนี้นะครับ ผมได้ทำการต่อท่อเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ ตอนนี้ผมเอา มิเตอร์ออกไปด้านนอกเพื่อให้อุณหภูมิมันสูงขึ้นนะครับ ตอนนี้อุณหภูมิมันก็เลยไปที่ 28.6 นะครับเดี๋ยวเรามาดูตัวนี้ว่าใช้เวลาเท่าไหร่นะครับถึงจะได้ 9,000 BTU ว่าจะสู้เขาได้หรือเปล่านะครับเราลองมาเปิดกันเลยครับ หลังจากนั้นผมก็จะเลือกโหมด ความเย็นนะครับแล้วก็ตั้งไว้ที่ 20 24 ตอนนี้แอร์ทำงานแล้วครับมีเสียงดังตื้อขึ้นมาตอนสตาร์ทเครื่องนิดนึงครับ โอเค ผมเริ่มทำการจับเวลาเลยนะครับ ไปเรื่อยๆแบบนิ่มๆแต่ก็คือ เท่าที่ผมสังเกตคือมัน ถามว่าเย็นด้านหน้าเย็นจริงๆแต่แบบ มันจะได้ความนิ่มได้ความฉ่ำนิ่มๆนะครับตัวนี้คือแบบเปิดมาแล้วแบบ พึบมาเลยนะครับจะความเย็นจะกระแทกเลยครับ 12,000 BTU นะครับแต่ตัวนี้จะได้ความซอฟต์ได้ความเหมือนไอมันละมุนกว่านะครับ ช่องโรตารี่พัดลมแล้วก็ มันอีกสำคัญอีกอย่างหนึ่งคือมันมีใบที่ใส่สวิงขวาซ้ายได้ตัวนี้นะครับ ตอนนี้ผ่านไป1 นาทีครับ เย็นสบายไหมหรือว่าร้อน กำลังเย็น <laughs> ด้านหลังบอกว่ากำลังเย็นสบายดีคือมันนิ่มมันฉ่ำกว่าใช่ไหมมันไม่ใช่มันฉ่ำ มันละมุน มันมีความละมุน รู้สึกว่าแบบ มันไม่กระโชกโคกห้างมาก
เย็นแล้ว
ข้างหลังบอกเย็นแล้ว เริ่มเย็นแล้วครับเริ่มเย็นแล้วด้านหลัง แต่ผมก็คิดว่าคงสู้ตัวใหญ่ไม่ได้อันนี้ความคิดนะครับ ก็แค่มา VS ให้เพื่อนๆได้เป็นการชมเพื่อเป็นการ ตัดสินใจนะครับตัดสินใจในการเลือกซื้อ มันมีอีกหนึ่งปัจจัยคือผมต้องเก็บไว้ตัวเดียวเท่านั้น นะครับผมก็เลยว่า จะให้เพื่อนๆเนี่ยมาช่วยผมตัดสินว่า ระหว่าง 9,000 BTU กับ 12,000 BTU นะผมจะเก็บตัวไหนไว้ดีครับผมต้องปล่อยออก1ตัวนะครับ ตัวนี้ก็ราคาประมาณหมื่นต้นๆนะครับเป็นแอร์ประมาณหมื่นต้นๆตอนนี้ราคาอาจจะขึ้นลงตามสภาวะ ตลาดด้วยนะครับผมก็
ใจอยากได้สอง
ไม่แน่ใจ ใจอยากได้2เครื่อง <laughs> ใช่ไหมแม่
ใช่
เอาติดไว้2เครื่องเลยนะครับวันไหนร้อนมากๆก็เอา 12,000 BTU
รักพี่เสียดายน้อง
รักพี่แต่ได้น้องจริงๆ อุณหภูมิลดลงเหลือ 26.4 นะครับด้านหลังแอร์แต่ว่า ข้างหลังผมนี่บอกเลย เสื้อด้านหลังผมเนี่ยที่ติดหลังผมเนี่ยเย็นเย็นมากครับ <laughs> เย็นเย็นหนาวแล้วก็คนข้างหลัง ไม่ไหวแล้วต้องห่มผ้า คนข้างหลังอยู่ไม่ได้แล้วต้องห่มผ้าแล้วนะครับหนาวหนาวจริงๆ หนาวน็อกเลยนะครับ แต่อุณหภูมิยังไม่กระจายมาถึงด้านหน้าจริงๆแล้วด้านหลังเย็นมากๆเลยนะครับ ผมก็อยากจะเอาเทอร์โมมิเตอร์มาไว้ด้านหลังให้เพื่อนๆดูนะครับตอนนี้ผ่านไป8นาทีนะครับ เท่ากับ ตัว 12,000 BTU ตอนแรกแล้วครับแต่อุณหภูมิเขากำลังค่อยๆไต่ระดับลงนะครับครับ 26.2 ตรงนี้ตั้งไปที่ 24 เหมือนกับที่ 12,000 นะครับนี่ผมจะ เปิดไปที่ 25 นะครับผมคาดว่ามันจะต้องตัดอย่างแน่นอนนะครับ มันจะเปิดไปที่ 25 องศา แอร์ยังไม่ตัดนะครับ ยังไต่ระดับความเย็นอยู่ครับ ลดลงมาอีกนะครับ เหลือ 26.1 อันนี้ 9 นาทีกว่าแล้วนะครับ ก็คือสรุปง่ายๆว่า แอร์ตัวเล็กเนี่ย เย็นสบายๆนะครับเย็นสบายๆแล้วก็เสียงมันนิ่มๆนะครับเสียงนิ่มๆไต่ระดับความเย็นอย่างที่เพื่อนๆเห็นนะครับ คือมันไม่เย็นกระโชกโฮกฮากแต่มันก็ละมุนละมุนนะครับ 9,000 BTU นะครับ แต่ตัว 12,000 BTU นี่เย็นโหดๆเลยครับเย็นมาเลยครับแป๊บเดียวครับใช้เวลาสั้นๆเลยครับทำความเย็นได้เย็นมากครับ แต่ถ้าให้ไปเย็นเท่ากันก็ต้องตอนนี้เทอร์โมมิเตอร์กำลังลดลงนะครับ ตอนนี้ก็เหลือ 26.0 องศาแล้วครับ ครับผม สำหรับตอนนี้แอร์ 9,000 BTU ก็กำลังทำงานอยู่ที่ 25 องศาครับที่ตั้งไว้ นะครับตอนนี้อุณหภูมิลดลงมาเหลือที่ 24.5 องศานะครับ เวลาก็ตีไปประมาณ 15 นาทีแล้วก็คือถ้าพูดถึงในแง่ของเวลาก็คือมันจะเย็นช้ากว่าแอร์ตัวเนี้ย แต่มันก็ประหยัดไฟกว่าแล้วก็เดินนิ่มกว่านะครับ ในส่วนของรูปร่างภายนอกก็ อยากให้เพื่อนๆช่วยตัดสินใจนะครับว่าผมควรจะเก็บตัวไหนไว้ดีนะครับ ระหว่างตัวคือรักพี่เสียดายน้องอ่ะ ก็คืออยากเก็บไว้ทั้งสองตัวเลยแต่มันจะต้องมีแค่ตัวเดียวก็พอนะครับมันเกินความจำเป็นนะครับ อ่ะ เพื่อนๆบอกผมทีนะครับว่าผม ควรเก็บตัวไหนไว้ หนาวมากจริงๆนะครับ และนั่นก็คือเป็นการ ทดสอบประสิทธิภาพของแอร์ทั้ง2รุ่นให้เพื่อนๆดูเรียบร้อยแล้วก็ประกอบการตัดสินใจในการเลือกซื้อ นะครับว่าจะ อยากได้แบบไหนก็ตามกำลังทรัพย์ของท่านด้วยนะครับ แต่เดี๋ยวก่อน เพื่อนๆฝากหน่อยนะครับ ช่วยผมคิดหน่อยว่าผมจะเก็บตัวไหนไว้ดีนะครับ ระหว่าง 12,000 BTU ที่เย็นเร็วเย็นแรงขนาดนี้นะครับอย่างที่เพื่อนๆเห็นเลยครับทำความเย็นได้เร็วและแรงมากเวอร์นะครับ กับอีกตัวหนึ่ง 9,000 BTU นิ่มๆนะครับแล้วก็พื้นที่ วางค่อนข้างที่จะสะดวก ให้เพื่อนช่วยตัดสินใจหน่อยครับ คิดไม่ออกจริงๆเลยจริงๆเนี่ย นะครับสำหรับวันนี้ผมก็ได้จบรีวิวแต่เพียงเท่านี้โอกาสหน้า จะพาไป ทำอะไรต่ออีกเกี่ยวกับรถตู้นะครับก็ฝาก กดไลค์กด Subscribe นะครับ ตอนนี้คนยอดติดตามทั้งหมด2คนแล้ว <laughs> ไม่เชื่อเพื่อนเข้าไปดูเลยนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วก็ คอมเมนต์มาเป็นเพื่อนสนุกสนานกันนะครับ เป็นช่องที่ให้สาระความบันเทิงประมาณอย่างเงี้ยแหละครับแควกแควก แควกแควกประมาณนี้นะครับ แล้วมันจะแควกทำห่า อ่ะยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับเพื่อนๆสำหรับวันนี้ สวีดัสสวัสดีเพื่อนๆนะครับแล้วติดตามกันตอนใหม่ บ๊ายบายแกวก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